สวัสดีครับเพื่อนๆครับ พบกันเช่นเคยกับผมโจ้ ธีระพงษ์ในช่องเกษตรบ้านสวนครับ ก็ระบายอากาศยามเย็น ก็เห็ดชุดนี้เป็นเห็ดชุดต่อเนื่องนะ ถ่ายลงไปแล้วนะกับคลิปล่าสุดที่เปิดอากาศตัดใย คลิปล่าสุดก็คือเริ่มเป็นเม็ดนะที่ถ่ายให้เพื่อนๆดูนะ ก็เว้นจากคลิปที่แล้วมา 2 วันนะ ก็เห็ดตอนนี้ก็เริ่มเม็ดใหญ่แล้วนะ ก็ใครที่ว่ามาติดตามคลิปนี้ก็ให้ย้อนกลับไปดูคลิปเก่านะ ก็เริ่มมานะ เริ่มมาให้เห็นนะ ทั้งบนและล่าง ก็พรุ่งนี้ก็เริ่มเล็มได้แล้ว มีลูกใหญ่ให้เห็นนะ เริ่มเล็มแล้ว ก็ไม่ได้ผิดปกตินะ ชุดนี้ก็ถือว่ามาปกติดี หลังจากตัดใยประมาณ 6 คืน เริ่มเก็บได้ เริ่มเล็มได้ ก็ถือว่าปกติดีสำหรับเห็ดฟางนะ ก็บางท่านอาจจะช้าไปบ้างด้วยอากาศหรือว่าแฉะเกินไป ก็หลายสาเหตุนะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน แดดไม่มี ก็เป็นได้หลายสาเหตุ เป็นได้หลายปัจจัยเลยกับการเพาะเห็ดฟาง ก็ไม่มีอะไรตายตัว ต้องปรับเปลี่ยนกันไป ก็แฉะไปหน่อยนะ ความรู้สึกของผมก็ว่าแฉะไปหน่อย เพราะว่าทลายปาล์มออกคล้ำๆเนี่ย จะแฉะไปหน่อย ก็พรุ่งนี้ก็มีให้เห็นนะ พรุ่งนี้ต้องเล็มออกบ้างนะ ครับ ก็หลังจากนี้ก็ระบายอากาศตามปกติทุกวัน ตอนเที่ยงก็ระบายด้วย เพราะว่าช่วงนี้บางวันร้อน บางวันไม่ร้อน ก็บางวันไหนร้อนก็ระบายด้วยตอนเที่ยง ส่วนตอนเย็นก็เปิดทุกวันอยู่แล้วปกติ ก็ยังเฉอะแฉะไม่หายนะ ในโรงเรือนเห็ดหรือภายนอกโรงเรือนก็ยังชำยังแฉะอยู่ ก็ในช่วงนี้ก็ประคับประคองไปก่อน ทำประคับประคองไปก่อน เดี๋ยวให้หลุดในช่วงนี้ไปก่อน ในช่วงเละเทะ อบยาก อบลำบากอะไรก็ว่ากันไป ก็ช่วงนี้ก็ประคับประคอง ก็ดูเอาเนี่ย แฉะไม่หาย พรุ่งนี้มีงานก็คืออบ พรุ่งนี้เอาทลายเข้า อีกวันอบ เดี๋ยวพรุ่งนี้มีการเอาทลายเข้า เข้าก็ลำบากนะ เฉอะแฉะนะ ครับ โอเค วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็เป็นคลิปต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วแล้วกัน ที่ว่าตัดใยไปแล้ว แล้วก็เริ่มมีเม็ดติดมา วันนี้ก็มาตามกัน วันนี้ก็มาตามกันว่าผลเป็นยังไง ก็โอเค มาตามปกติดี ก็ส่วนเรื่องรายละเอียดหรือการทำเทคนิคอะไรต่างๆ ก็ลงไว้หลายคลิป ก็เพื่อนๆที่เข้ามาชมใหม่หรือมือใหม่ก็กดติดตามแล้วย้อนกลับไปดูได้ ก็มีหลายๆคลิป สนใจในเชื้อเห็ดอาหารเสริมก็ทักแชทกันเข้ามาได้เลย หรือไม่ได้สนใจของของเราจะมาพูดคุยกันก็ยินดี ไม่ว่ากัน ก็โอเค สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณเพื่อนๆมากครับ ขอบคุณครับ